สวัสดีนะครับก็ไปกันต่อนะครับ อันดับต่อมานะครับที่เราจะทำก็คือเราจะสร้างนะครับข้อความแล้วก็ปุ่มนะครับสำหรับ เอาไว้ switch นะครับหรือว่าปรับเปลี่ยนระหว่าง login นะครับแล้วก็ register นะฮะหรือว่า sign up นั่นเองนะก็ ให้เรา สร้างส่วนถัดมานะครับ ผมจะสร้างให้เป็นคอลัมน์แล้วกันนะฮะ แล้วก็ตามด้วย children ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะใส่ลงไปนะครับก็จะมี text เราต้องการแสดงข้อความนะครับที่ นะครับบอกว่าเราอยู่ในโหมดอะไรนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราอยู่หน้าอันนี้เป็นหน้า login ใช่ไหมครับ เราอาจจะใส่นะครับข้อความว่าอย่างเช่น don't have an account yet นะครับ ก็แบบนี้ โอเค แล้วก็เราจะเพิ่มปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับใช้สำหรับกด ถ้ากดแล้วเนี่ยเราจะสลับไปเป็นหน้า สมัครสมาชิกนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเรา ไม่น่าจะต้องสไตล์อะไรนะฮะก็ เอาแค่นี้ อีกอันนึงนะครับก็จะให้เป็นปุ่มกดนะครับอย่างที่บอกเราจะใช้นะครับ TextButton นะครับจัดระเบียบเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยนะครับชายตรงนี้ผมใส่ text เข้าไปนะครับ text เป็น นะครับเป็น ข้อความนะครับ login ก็จะได้แบบนี้มาใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราปรับ padding ตรงข้างรอบๆปุ่มกด text button ของเรานะฮะ ก็ นะครับ style นะฮะแล้วก็ button style overlay นะครับ color นะครับ material state property นะครับ all แล้วก็ตามด้วย color นะฮะใส่เข้าไปเลยก็ ใส่เป็น transparent นะครับแล้วก็อีกส่วนก็คือ padding เดี๋ยวเรา copy ข้อความตรงนี้มาเลยก็ได้นะ นี่ edge inset นะครับแล้วก็ตามด้วย อันนี้ก็ใส่เข้าไปเป็น edge inset 0 แบบนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือ นะครับ tab target size นะฮะก็ material นะครับ แท็บ target size นะครับ shrink wrap นะฮะ โอเค ก็จะถูกขยับขึ้นมานิดนึงแล้วนะ ตรงนี้เราสามารถปรับนะครับ color ได้ด้วยนะครับ ก็ เราจะปรับ color ตรงสไตล์ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอ text style color นะครับ ผมจะใช้นะครับ theme of context accent color โอเค แล้วก็ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันค่อนข้างชิดกันไปนะครับ สามารถเพิ่มตัว size box นะครับ height สัก 32โอเค อันนี้ก็แล้วแต่นะครับความชอบของเรานะครับ เมื่อเราได้แบบนี้มาแล้วนะ ก็ เราจะสร้างปุ่ม เป็นปุ่มหลักนะฮะ ที่ใช้สำหรับกด ล็อกอินเข้าสู่ระบบหรือว่าสมัครสมาชิกนะครับ เป็นปุ่ม submit นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับความต้องการคือต้องการให้ปุ่ม submit นะครับ มันติดอยู่ด้านล่างตลอดเลยนะฮะ แล้วก็มันก็จะลอยๆอยู่อย่างนั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ่มกดลงไปในหน้านี้เลยเนี่ย เวลาที่เรานะครับปัดหน้าจอนะครับขึ้นลงนะครับ ปุ่มมันก็จะตามหน้าจอนะฮะ มันก็จะ ถูกนะครับเคลื่อนที่ไปด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะทำให้ปุ่มนะครับ มัน fix นะครับตายตัวอยู่ด้านล่างอยู่ตลอดเวลา นะครับ ไม่ว่าหน้าจอตรงนี้เนี่ยมันจะสไลด์ขึ้นหรือว่าสไลด์ลงนะครับผมเราสามารถทำได้ยังไง ครับ เราสามารถทำได้ ในหน้า ในส่วนที่เป็น scaffold ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่ม bottom นะฮะ navigation bar ได้ด้วยนะครับ เข้าไปแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆ เราสามารถใช้ widget คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราอาจจะสร้างเป็นตัว tab bar ที่เป็นด้านล่างนะครับผม ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเคสนี้นะครับ เราจะประยุกต์โดยการสร้างเป็น ปุ่มกดเฉยๆนะฮะที่ให้แบบอยู่ตายตัวอยู่อย่างนั้นเลยนะฮะ ก็นะครับวิธีการสร้างเราก็เพียงแต่นะครับ ใส่ปุ่มกดเข้าไปนะครับ ผมใช้นะครับ TextButton นะครับ on press ตามด้วย นะครับกำหนด ส่วนต่างๆนะครับ ก็สไตล์ก่อนนะฮะ สไตล์ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ TextButton นะครับ style from กำหนดนะครับ minimum size นะฮะ minimum size ก็สามารถ ใช้นะครับ size แล้วก็กำหนดค่า width height ได้นะครับ สำหรับค่า width ก่อนนะครับ ผมต้องการให้ปุ่มเนี่ยมันยาวไปจนสุดนะครับ ก็ใช้นะครับ double นะครับ infinity นะครับ แล้วก็ส่วนค่า height เนี่ยผมต้องการ 50 แล้วก็แน่นอนครับ เรายังเห็นว่ามัน error อยู่ เราต้องใส่ชายเข้าไปด้วยนะครับ ชายก็ใช้เป็น text ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนข้อความนิดนึงนะครับ เปลี่ยนจากคำว่า login เป็น sign up หรือ register ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ข้อความว่า login นะครับ แล้วก็ style เดี๋ยวนะครับ style นะครับ text style ตรงนี้ฟอนต์นะครับ ปรับฟอนต์เป็นสัก 18 font size นะฮะ font size 18 โอเค เราจะเห็นว่าเรามีปุ่มกดขึ้นมาด้านล่างตรงนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องใส่สีลงไปก่อนนะครับ ก็ใน style form เนี่ย เราสามารถใช้นะครับ background color ได้นะครับ background color ก็ใช้นะครับ theme of context accent color นะครับ ก็จะได้ปุ่มแบบนี้มานะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ย เราจะเห็นว่ามันชิดกันนะฮะเราสามารถครอบนะครับ TextButton เนี่ยด้วย เราครอบด้วย padding ก่อนนะครับ padding ก็นะครับเป็น all นะฮะ20นะครับ แล้วก็เราครอบอีกทีหนึ่งด้วย คือมันอยู่ในบริเวณที่มืออาจจะไปโดนได้นะครับผม เราต้องทำให้มันอยู่ในบริเวณ safe area แล้วก็ครอบด้วย safe area widget นะครับแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวหนังสือเนี่ยเดี๋ยวเรามาปรับแต่งกันนะครับ ก็วิธีการปรับนะครับ สามารถปรับใน style form ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ primary นะครับ ใส่ color เข้าไปนะครับ primary แล้วก็ตามด้วย white ต้องการตัวหนังสือสีขาวก็ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ตรงขอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าต้องการปรับขอบให้มันเกิดความโค้งนะฮะก็เพิ่ม shape เข้าไปนะฮะ shape นะครับ rounded rectangle border border radius นะครับ แล้วก็ border radius dot circular นะฮะ10โอเค ปุ่มของเราก็จะมีความโค้งมากขึ้นแล้วนะ อันนี้จะปรับความโค้งมากโค้งน้อยก็ปรับกำหนดตรงนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ต้อง test ดูนะครับว่ามันได้อย่างนี้จริงหรือเปล่านะ วิธีการก็ให้เราลอง copy ในส่วนที่เป็นตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ออกมาเยอะๆบ้างนะฮะนี่เห็นไหมนะครับ ถ้าเราลองปัดลองสไลด์ลองอะไรดูนะครับเนี่ยปุ่มมันก็จะอยู่ค้างอยู่อย่างนั้นของมันนะฮะนะครับก็โอเคเรียบร้อยครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ